จากที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีมติปรับขึ้นค่า FT งวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี 67 โดยปรับขึ้นตามต้นทุนเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น นายกเศรษฐาสั่งการให้กระทรวงพลังงานเร่งหาแนวทางลดค่าไฟฟ้าให้เหลือไม่เกิน 4 บาทต่อหน่วยภายในเดือนมีนาคม 2567 ซึ่งกระทรวงพลังงานอยู่ในระหว่างพิจารณาแนวทางการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ ระหว่างโรงงานไฟฟ้าและโรงงานปิโตรเคมี เพื่อให้โรงงานไฟฟ้าสามารถเข้าถึงก๊าซธรรมชาติในราคาที่ถูกลง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มติคณะรัฐมนตรี 18 กันยายน 2566 เห็นชอบปรับลดค่าไฟฟ้างวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม 66 เป็นครั้งที่ 2 จาก 4 บาท 10 สตางค์ต่อหน่วย ลดลงเหลือ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วย ลดค่าครองชีพให้ประชาชนทั่วหน้า แม้จะมีเสียงสะท้อนกลับมาจากบางฝ่ายว่าเป็นการคิดสั้นไม่คิดยาวก็ไม่เป็นไร เพราะรัฐบาลนี้รับทราบอยู่แล้วว่าปัญหาเกิดจากโครงสร้างราคาอย่างไร และจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างแน่นอน ดังที่นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เคยให้สัมภาษณ์ระบุว่าให้ความสำคัญกับภาระค่าครองชีพของประชาชนเป็นสำคัญ จึงพยายามเร่งดำเนินทุกมาตรการ อะไรที่ทำได้ก็จะทำก่อน เห็นได้จากการลดน้ำมันดีเซลและค่าไฟฟ้าในช่วงที่ผ่านมา นอกจากนี้จะเร่งศึกษาโครงสร้างราคาน้ำมันเชื้อเพลิงทุกชนิด เพื่อให้น้ำมันมีราคาลดลง โดยคำนึงถึงโครงสร้างที่เป็นธรรมและต้องมีความยั่งยืน ดังนั้นสรุปอีกครั้งว่ารัฐบาลนี้เขารับทราบดีว่าปัญหาเกิดจากอะไร ขณะที่รายละเอียดของการปฏิบัติงานนั้น ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามให้กำลังใจคนทำงานกันต่อไป ว่าจะมีกระบวนการอย่างไร